ในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการเทรด Breakout ด้วย Time Frame M5 เพื่อทำกำไร Big Shot หรือว่าการทำกำไรแบบคำโต ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ การวางแผนคือเราจะต้องตีกรอบแล้วก็วางโซนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อย่างเช่นในวันนี้ผมเลือกที่จะเทรดในเทคนิคที่เป็นการเล่นแบบ Breakout แบบ Breakout ก็คือเราจะหาจุด Swing High จุด Swing Low ที่กราฟเขามีการเซตตัวหรือฟอร์มตัว เรามาดู Swing High ก่อน Swing High เกิดอะไรขึ้นครับ Swing High เนี่ยมีการกด ต่ำลงแบบนี้เห็นไหมฮะ แต่ Swing Low เนี่ยไม่ได้กดต่ำลงตามนะ แต่ Swing Low เนี่ยมันจะค่อนข้างทดสอบอยู่ในเส้นที่เป็น แนวนอน นะครับ ดังนั้น pattern นี้มันจะไม่ใช่ pattern ที่เป็นbullish flag เช่นขึ้นมา แล้วก็ปึ๊บเหมือน sideway down แล้วสุดท้ายก็บินขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น bullish flag แต่ในภาพนี้นะฮะใน swing low เนี่ยไม่ได้ดึง low ต่ำลงนะครับ แทบจะดึง low เนี่ยเสมอกันเท่ากันเลยนะฮะในจังหวะนี้แต่ swing high มีการ กดต่ำลง ดังนั้นเนี่ยในช็อตนี้ผมค่อนข้างเล็งแล้วว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะ break out ได้ เราต้องดูครับว่าณตอนนั้นเนี่ยกราฟมาทดสอบแนวต้านกับรับเนี่ยทดสอบอันไหนบ่อยสุด เพราะว่าถ้าเกิดอันไหนที่มันมีการทดสอบบ่อยที่สุดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทะลุลงในฝั่งนั้นค่อนข้างเยอะ พอแรง sell มันเริ่มมาชัดๆ เริ่มมีแท่ง imbalance มาชัดๆ ผมจึงได้ตัดสินใจในการเข้า sell ที่ตรงนี้ และรอบนี้เป็นรอบที่ลงสวย ที่สุดนะครับในการเข้าทำกำไร ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับกดติดตามกันไว้นะครับ ผมซีบอลวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ